ใหญ่ก็อยากคว้าตัวมาร่วมงาน แต่สำหรับเขาชีวิตดูจะไร้จุดหมายบริหัวของเขามุ่งมั่นแต่จะจีบหญิงเท่านั้น ไม่ค่อยเก่ง แต่ข้อมูลเพียบ Big Data ตัวจริง และหมีพูดเยอะ ช่างยุ วีวอสุดๆ แต่ไม่เคยทิ้งเพื่อนนะครับสำหรับจิ๊บเธอคือสาวสวยครองใจโอมาตั้งแต่สมัยเรียน เรียกว่า คนนี้พี่รัก ส่วนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตโอมไปเลยก็ว่าได้
เชิญนั่งก่อนครับเซตแรกเชิญนั่งฮะยังมีหลายเซตครับนักแสดงมากมายนะฮะฝากนิดนึงโซเชียลแฮชนิดนึงครับ
ต่อไปซีนที่ 2นำโดย beauty blogger สาวสวยที่ทั้งสาวที่รักเธอเสมออย่างพิกเลตจัดแจ้งทุกอย่างจนใครก็มองว่า นี่มันเบ้แล้ว แต่นิยายเรื่องใหม่ของจ๊อบทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งลึกซึ้ง โค้ชชื่อดังเห็นหล่อเท่ขนาดนี้ เขาได้รับการขนานนามจากโลกอินเทอร์เน็ต ว่าเป็นชายที่ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว
เอาละครับและนี่ก็คือเหล่านักแสดงจากบัณฑิตเจ็บใหม่ The Graduate ของเราครับเย
สวัสดีครับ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 
้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ โอ้โหก็ต้องฝากให้ทุกคนแบบว่าแฮชแท็ก บัณฑิตเจ็บใหม่แถลงข่าวด้วยนะฮะจะได้ไปตามดูภาพรูปต่างๆนะฮะผมเห็นพี่ก๊อฟยิงแบงค์ไม่ออกอยู่ตั้งนาน
ครับผม
ยิงแบงค์ไม่ออก
นั่นคือสิ่งที่ผมถามอยู่ข้างบนว่าเอ๊ะเปิดใหญ่มากเลยครับถ้าผมยิงไม่ออกนี่ผมเขินๆเลยนะครับ
มันจะยิงออกใช่ไหม แล้วยิงคาอยู่นะสักพักนึงเลยนะเขินๆนิดนึง
ครับผมใช่ครับ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะผมต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าเรื่อง The Graduate เนี่ยค่อนข้างมีเส้นเรื่องที่หลากหลายเหมือนกันเนาะผมจะค่อยๆถามไปคือเส้นเรื่องก็คือมีเรื่อง1เรื่อง2เรื่อง3แต่พี่ก๊อฟนี่น่าจะอยู่แทบทุกเส้นเลย
ครับผม
ใช่ครับอ่ะ
เส้นใหญ่เส้นเล็กก็อยู่ครับ
เส้นเล็กเส้นตุ้ย <laughs> ผมไปที่เส้นแรกก่อนนะครับเป็นเส้นเรื่องของคุณโอมแล้วกันนะครับคุณโอม
ครับผมครับผมสวัสดีฮะ
คุณโอมครับ คุณโอมเส้นเรื่องคุณโอมมีใครบ้างนะมีมีนบอลชอน
ครับผม
แบงค์จ๋อมแจมและจีน่านะฮะก็อยากจะเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ารับบทเป็นใครกันบ้างนะฮะในแต่ตัวละคร
ครับผมก็คือโอมเนี่ยจะเป็น หนุ่มจบใหม่จบวิศวะคอมเพิ่งจบมาแล้วก็โดนคำถามเดียวกับที่หลายๆคนอาจจะเคยเจอก็คือเรียนจบแล้วจะไปทำอะไร
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยตอนแรกเราก็หาไม่เจอหรอกจนเราไป
ครับ
เจอโค้ชมิกเจอหลายๆคนทำให้เราไปรู้ว่าความฝันอันสูงสุดของเราเนี่ย
ครับ
คือการจีบหญิงว่ะ แต่ว่าเด็กที่ขี้อายคนที่ไม่กล้าอย่างเราเนี่ย
ครับผม
จะทำยังไงถึงจะจีบหญิงสำเร็จ
ก็เป็นเป้าหมายที่แตกต่างจากบัณฑิตจบใหม่หลายคนนะฮะ
ครับผม แล้วก็จะมีเพื่อนๆอีก2คนกับสาวๆมาให้ทดลองจีบอีก2คนด้วย
เอาเหรอโอ้
ที่ปรึกษาเบลส์บ้างอะไรอย่างนี้
จริงเหรอคือคุณเป็น life coach ตัวจริงในกองถ่าย
ใช่เอ้ยเป็นในแสดงครับในแสดงครับ
อ๋อเป็นนักแสดงในแสดงถามก่อนอย่างแรกตอนอ่านบทรู้สึกยังไง
ครับ ครับผม คือตอนที่พี่เขาติดต่อมาว่าเล่นเป็น life coach เนี่ยก็ตกใจนิดนึงเพราะว่า ก็นั่นแหละครับ แต่ว่า
ตกใจยังไงตกใจเพราะอะไร
ตกใจแบบเมื่อกี้
ไปโค้ชใครว่าจะไปโค้ชใคร
แบบเงียบไปแป๊บนึงครับนะฮะแล้วพอเราถามลึกเข้าไปในเชิง
อึ้งหน่อยอ๋อ
detail ว่า ตัวละครนี้เป็นยังไง มันไป มีส่งผลกระทบหรือเป็นแรงบันดาลใจยังไงกับเส้นเรื่องของสามคนนี้ที่พยายามจะไปในสายอาชีพแต่ละอย่างแล้วคือตัวเราก็มีโอกาสไปโผล่ตลอด2 ใน 3 เส้นเรื่อง ซึ่งเราจะเป็นเหมือนกับว่าเวลาที่เขาไปเจอเรื่องหรือไปเจอประสบการณ์อะไรต่างๆเขาเคยเจอโค้ชมิกซ์มาก่อนครั้งแรกทำให้ตัวโค้ชมิกซ์เนี่ยไปโผล่ในจินตนาการเขาอาจจะเป็นตัวละครนั้นทีตัวละครนี้ที ด้วยมันจะเป็นด้วยการที่แบบเขาไปเจออะไรสถานการณ์ต่างๆเช่นไปเจอวินมอเตอร์ไซค์เจอตำรวจ
เออ เออ
หรือไปเจอ maid นะที่เห็นก๊อฟแต่ง maid ลงใน IG ไม่ใช่ความชอบส่วนตัวนะครับ
อืมแน่ใจนะแน่ใจ
ครับผม คือก็มีบ้างนิดหน่อยแหละฮะ
น่ารักดีครับน่ารักดีครับ
คืออันนั้นนะครับก็คือว่ามันเป็นหนึ่งใน character ของเรื่องนี้ด้วย
อืม
ซึ่งก๊อฟมองว่าก๊อฟได้เล่นเป็นหลายตัวละครในซีรีส์นี้แล้วมันท้าทายกับตัวเรา
ครับ เออ
แล้วมันเป็น comedy เรื่องแรกๆในรอบหลายๆปีที่แต่ก่อนเราเคยเล่นซิทคอมมาแล้วก็ไม่ได้เล่นมาอีกเลยประมาณ5 6 7 ปีได้ครับ
อืม
5 หรือ 6 หรือ 7 ก็ได้ครับ7 ปีครับ
ได้ผมให้7ก็ได้ตามใจตามใจ
ประมาณนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัวละครนี้น่าสนใจมากแล้วก็เลยได้รับมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตอนมาถ่ายทำนะครับรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่เราเล่นใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเล่นละครมา
หรอเขาเล่นใหญ่นะพี่ก้องเขาใหญ่จริงไง
ก็ใหญ่แล้วก็ต้องมีบทพวกแบบคำคมต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
เออ ขอสักคำคมได้ไหมขอสักคำคมได้ไหม
จำไม่ได้เลยครับ
อะไรวะ มันเยอะมันหลากหลาย
มันเยอะมากมันเยอะมาก
มันเยอะมากมันเยอะไม่มีอันที่แบบจำๆเลยมีอันไหนที่เขาสอนแล้วคุณชอบมันบ้างไหมคำคม
พี่ยังจำไม่ได้เลย
โอ้โห
ไม่เพราะว่าในแต่ละครั้งที่โค้ชมิกโผล่มาจะมี
มันไม่เข้าหัวใครเลยใช่ไหม คุณก็จะสอนใหม่เรื่อยๆเหรอ
คำคมมาเยอะแยะไปหมดเลยครับซึ่งอยากให้ไปรอดูในนั้นเพราะว่าเป็นคำคมที่ ไปดูดีกว่า
โอ้คุณเหมาะจะเป็นไลฟ์โค้ชจริงๆเลยก็คือสอนไปแต่ว่าไม่มีใครจำได้เท่านั้นเอง
ครับ สอนด้วย ใช่แล้วก็สุดท้ายแล้วในคือไม่ได้ spoil นะครับในตอนท้ายของเรื่อง
เออ ครับผม
มันจะมีแง่มุมต่างๆที่คอยสอนเราด้วยเรื่องเกี่ยวกับการดำรงชีวิตหรือความมั่นใจในการเลือกเส้นทางในชีวิตของตัวเอง
เออ อ่า
ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ life coach แต่เราได้มาเล่นอะไรที่สอนคนดูด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นบทที่น่าสนใจและให้ความรู้กับคนดูด้วยครับครับผม
โอ้ได้คือเล่นสนุกด้วยหลากหลายและยังได้ให้ข้อคิดดีๆ
ใช่ครับ ใช่ครับให้ความคิดดีๆด้วยครับ
กับคนดูด้วย
Bearcave Studio ก้าวแรกของพวกเรานะครับ ก็ได้ร่วมงานกับ LINE TV เพราะฉะนั้นเหมือนว่า LINE TV เนี่ยเหมือนเป็นแบบ
ผู้ให้กำเนิด
โอ้โหผู้บุกเบิกไป
ผู้บุกเบิกผู้บุกเบิกแบร์เคฟ
ผู้บุกเบิก แล้วครับเป็นผู้
ผู้แหวกถ้ำแบร์เคฟผมก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยคุณปีโป้พูดต่อเลยครับ
ใช่ครับซึ่งก็ทำกับ LINE TV ก็4เรื่องเลย
สี่เรื่อง
แล้วมีโอกาสมาในปีนี้กลับมาได้ทำด้วยกันอีกก็ happy มากนะครับ ซึ่ง
เลย
สิ่งที่เรารู้โอเคถ้าเป็นคอนเทนต์แบบนี้เราอยากให้เกิด ให้คนดูสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมันนะครับ เราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นจากสิ่งที่เราทำมาโอเคเราเห็นว่าถ้าเป็นประมาณนี้นะครับหรือว่าการดำเนินเรื่องแบบนี้ คนดูชอบอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราแชร์แล้วเราทำงานด้วยกัน ก็ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าคนดูหลักของ LINE TV เนี่ยกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็น นักศึกษาจบใหม่หรือว่า first jobber ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เลยอยากให้มันมีคอนเทนต์ที่
แบบเด็กจบใหม่อะไรเงี้ย
เด็กจบใหม่
first jobber
ที่ตรงกับเขาเอาแบบไม่ต้องเป็นเรื่องความรักได้ไหมเอาเป็นเรื่อง
เรื่องงาน
เอาความเป็นจริง
พี่โตเคยเจอไหม
ยังไงแล้ววางอาชีพใน
วาง character ของตัวละครต่างๆกับอาชีพเหล่านี้ยังไงบ้างครับพี่นิด
character คือโดย character กับ concept อาชีพเนี่ยคือแบร์เคฟเขาจะเป็นคนวางมาแล้วประมาณหนึ่งนะฮะคือวางหลักแล้วว่าอย่างตัวสตาร์ทอัพเนี่ยตัวพระเอกเราบอกได้ยังอะว่าเป็นใครอะไรเงี้ยหรือก็เห็นอยู่แล้วอ่ะ
เราคงจะคุยถามกันนี้อย่างงงๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราพูดอะไรได้บ้าง
ยังไม่บอกว่าเป็นพระเอกก็แล้วกันบอกสตาร์ทอัพวางประมาณไหน
อ่า
ก็คือโปรแกรมเมอร์นะโปรแกรมเมอร์
character ประมาณไหน เป็นก็เป็นโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์
มันจะเป็นโลกหนึ่งเดี๋ยวผมช่วยกันพี่มาดีได้แล้ว
คือโปรแกรมเมอร์เรารู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับ ตัวคนเดียวซะเยอะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคงเป็นคนที่รู้สึกว่า มีความเก่งแหละแน่ๆเก่งในเรื่องที่ตัวเองทำเพราะว่าวันๆไม่ทำอย่างอื่นนอกจากอยู่หน้าคอม
อยู่หน้า คอมแบบว่ากดตลอดเวลา
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคือ คนที่เป็น อะไร ก่อน beauty blogger
beauty blogger แล้วกัน beauty blogger
beauty blogger ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่มันแน่ๆแล้วเขาคือรักสวยรักงามคนรักสวยรักงามแล้วก็รู้สึกว่าเขาต้องเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความฝันน่ะ มีความฝันความทะเยอทะยานอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่ผมรู้สึกว่ามันหรืออยากจะก้าวไปสู่ข้ามไปสู่การเป็นนักแสดงดาราอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือวาง character ไว้แบบนั้นเหมือน
ส่งแล้วนี่เราเห็นกันแล้วต้องนะผมน่าจะได้นะวิธีคิดในการเลือกนัก
ก็ได้แล้วแหละ
ผมพูดได้ไหมว่านักแสดงมีใครบ้าง
แสดง ผมคุณอนุญาตผมปะล่ะขออนุญาตผมปะล่ะถ้าคุณขอพูดได้เขา
น่าจะพูดได้นะ
ก็เห็นกันหมดอยู่แล้วไอ้บ้า พี่นิดบอกหน่อยครับว่าเลือกเรื่องมายังไงฮะ
คนแรกแล้วกันนะครับโปรแกรมเมอร์มีน น้องมีนที่เลือกน้องมีนเนี่ย อันนี้ตอนจริงๆคือเราดูไว้หลายคนว่าใครจะเหมาะกับบทนี้อะไรเงี้ยซึ่งในบทเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่หล่อด้วยนะ
เอาเหรอนั่นมีเสียงแฟนคลับมีเสียงแฟนคลับ
คุณสร้างศัตรู
หล่อไหมครับคุณมีนน้องมีนไม่หล่อเหรอครับ
คุณโดนถล่มในทวิตเตอร์นะคุณมานิตคุณมานิตเดี๋ยวคุณจะเจ็บใหม่นะคุณมานิต
ทีนี้
ผมว่าเขาหล่อมาก
นี่ไง อ๋อใช่ครับแต่ว่าตามบทเนี่ยเราก็บอกกับปิ๊บแล้วว่าปิ๊บแต่มีหล่อนะ
มีเสียงกรี๊ดกร๊าดนะ
ทำยังไงให้เขาไม่หล่อดีกว่า
ทำยังไงให้มีนไม่หล่อผมพยายามอยู่หลายครั้งในเรื่องนี้
และสุดท้ายทำได้ไหม
ทำไม่สำเร็จนะครับผมเลยก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนหล่อนี่แหละที่จีบหญิงไม่เก่งแล้วกัน
ทำไม่สำเร็จ
คือ character ของโปรแกรมเมอร์ในเรื่องนี้ คือเขาจะเป็นคนที่
อันนี้เขาพูดถึง character เขาไม่ได้พูดถึงตัวจริงๆคุณไม่ต้องโมโหด้วยนะ
character
ขึ้นกันตลอดเวลาโอ้โหเด็กสมัยนี้เล่นทวิตเตอร์
ได้
ใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณมาก
ทำเพื่อให้มีความแปลกใหม่แล้วก็ดูแบบเฮ้ยได้ประโยชน์กับน้องๆรุ่นใหม่ๆแต่โจทย์เราคือเราทำซีรีส์ที่สนุก อยากคือที่พูดมาทั้งหมดอย่าคิดว่าเราทำสารคดี วันนี้คือเรามีซีรีส์
อ่า
และมีดารานักแสดงนะครับที่เป็นขวัญใจของน้องๆหลายๆคนนะครับก็เชื่อว่าสนุกแน่ๆนะครับเปิดมาก็วีคแรกอึ้ง
อึ้งอึ้งเลยพี่โป้บอกมาแล้ว
ทำไม เน็ตมันค้างวะ
เฮ้ย
ไอ้โอ้โห
อันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วอันนี้คุณวูดดี้เนี่ยคนอื่นไม่ได้แล้วพี่โดนนะ
เออ
ไม่ได้นะ